โอเค ตอนนี้กูพลาดเอง
I will draw them
แล้วทำไมมันเล็งอย่างนั้นวะ
มันทำมันแบบ มันเล่นเมาส์ช้ามันทำเป็นแบบยิงเหมือนไอ้เนี่ยเคนโซอะทำเป็นค่อยๆลากอะ ดูดิมันเล่นเซนส์ต่ำมากอะ
มันเห็นคนทะลุกำแพงด้วยมึงเห็นปะ
โอ้โห
มันเห็นคนทะลุกำแพงด้วย
โคตรน่าเกลียดอะดูมันทำเป็นสะบัดยิงอะโคตรน่าเกลียดอะ
เมื่อกี้มันเล็งกันอ่ะ อันนี้คือไม่ได้ใช้แฮกเพราะว่ามีโลติด ปิดไปหน่อย โอ้ดูเดินอย่างกับบอทไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
นี่
โอ้โหล็อกชัดๆ
ตะกี้ ตะกี้ ตะกี้
มันไม่มีใครเขาเล่นกันอย่างนี้อิมสไตล์มันคนละแบบกับท็อป500เลยอะ
Je ne vais plus
ดูคนเก่งต่อ โอ้โหเซนส์มันช้ามาก
ชื่อทีมมันชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อก็ชื่อเกาหลีอ่ะมัน
ไม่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 หมายถึงชื่อทั้งทีมมันอะกูอยากให้ทั้งทีมมันโดด
นี่
มีเคิร์สเลมอน
เออ
เลสเคว อันดรีม
มึงแคปมาให้กูหน่อยเดี๋ยวกูพิมพ์
ชัวร์
อยากให้ กูไม่อยากให้พวกแฮกโดนด้วยกูอยากให้คนที่แม่งโดนบูทอะโดนด้วย
Just what I needed.
แล้วพอมันทั้งหมดโดนแบนอะมันก็จะเป็น
Here you are N E N T H
กูไม่รู้ว่ามันรู้ได้ไงว่ากู
โอ้เซนแม่งช้ามากเมาส์ดูดิเซนซิทีฟ อะ
No one can hide from my
แรงกากไอ้เหี้ย
ดูดิช็อตเนี้ย ช็อต
เนี่ยมันเล็งตีนขึ้นหัว
เฮ้ย
ดูดิ
คืออะไรโอ้โห
จังหวะนี้แหละ
ไม่ต้องฟิกยิงหัวติด
จากตีนลากขึ้นหัว
ช็อตกูใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตอนฟิกยิงบอมติดช็อตเมื่อกี้โคตรน่าเกลียดจริง
ช็อต MVP ของมันอ่ะโคตร
เนี่ย
ไม่มันมีช็อตเนี่ยชัดกว่านี้ยิงบัฟติดเหมือนกันแล้วรอดู ดูไปเรื่อยๆแถวนี้แหละ
เดี๋ยว
No one can hide from my sight.
เดี๋ยวนะ แบบสัก
อันนี้เมาส์แบบโลกอะมาดูโลก
Feel
นี่
แต่ด
something.
แต่พอ damage เต็มแล้วมันขึ้นหัวนะ
ู ตอนเนี้ย ดูดิ
อะไรกันเนี่ย
อ่ะดูไปเรื่อยๆมันจะมีช็อตหนึ่งอะ มันจะ บูทเขาอีกเนาะ
You must like.
มีการเปิดโปรมองเล่นนี่
มันมาหกไง
มันเล่นแบบ
ดูดิดู
กูบูทก็คือโดนนัดเดียวตาย
บอลน่ะเอาจริง
คือเรากดหกยังไงก็เจอหก
ดูมันไม่มีใครเขาเล่นอย่างเงี้ยดูดิ
เฮ้ย
ดูดิ มันเล่น
ใครเขามาบังนาโนว่าช็อตเนี่ยอย่าได้รู้นะ
ตัวอ้วนแก่ๆอายุ74
กูเองอะ กูเองอะ
ดูเมาส์มันดิ
โอ้โหเล็งกูก่อน
นี่ โดนหลับไปนี่
ไอ้วิจัยก็มี
โอ้โห
นี่ลากนิ่มๆเขาเรียกว่า
โคตรแม่น
pro player ใช่ปะลากนิ่มๆ
ช็อตเดียวกูกับมันอ่ะโอ้
เนี่ยมึงดูคนปกติเขา
โอ้ ดูดิ
นี่ยังจะเข้าหัวอีกแต่ไม่ตายโอ้โหแล้วดูมันยิงดิ
โอ้ย ยิงโดนทุกนัดอะ โดนทุกนัด
นี่คือคนที่คลิกขวาโดนนะแล้วสภาพยิงคลิกซ้าย
ไอ้ที่ซ้ายโดนทุกมันไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนไม่ค่อยโดนมันโดนบ้างแต่ว่าไม่ค่อยโดน
โดนโดน คือกระสุน
เมาส์ช้า
มันกระจายอยู่แล้ว
เออถึงกันใจ มองแม่งช้ามากอะเล่น 0.1ก็เนี่ย
แต่เมื่อกี้มันคลิกเข้าหัวแบบ
จริงช้ามาก
น่าเกลียดอะแบบ เห็นได้ชัดเลยว่ามันลากตามตอนอยู่หลังกำแพงด้วย เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตอนเนี่ยยิงบัฟติสอะ
เนี่ยดู
เนี่ยแล้วมันต้องเล็งตีนเหรอมันจะเท่อะ
รู้ดีนะ
เนี่ยมันแบบมัน wallhack อะ
มันต้องเล็งตีนก่อนนะ
ไม่แต่อันเนี้ย
นี
โคตร่เชี่ย
The enemy's Talon will be eliminated.
ยิ่งกว่า wallhack เฮ
เฮ้ย้
ตะไผ่หลบทันนะ
เกือบแล้วเกือบ
ตะไผ่หลบทันนะ นี่
ผมบอกเลยตอนนี้คนทำได้โคตรน้อยอ่ะ
ไม่แล้วคือเมื่อกี้ไม่ได้ยิงตะไผ่แต่มันไปโดนหุ่นก่อนด้วยนะประเด็นอะ ตอบ ฟาก
No one can hide from my sight.
แต่เมื่อกี้คนทั่วไปมันทำได้นะแต่มันแบบมันน้อยมาก
มันมีสองรอบเลยช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวตอนฝั่งที่มันหยิบแอดอะไอ้ฝั่งกันอะมันก็มี
เออ
อืม เนี่ยทำฟิก
แต่มันฟิกได้แบบบอลจัด
Heal me. I need healing.
ดูดิ
โลโล
มันกดมาหกอะยังไงก็กดมาหก
ฝั่งตรงข้ามเลี้ยงอย่างดีอ่ะฮิวตลอดเวลามึงดูดิฮิวตลอดเวลาเลี้ยงดีเกิน
โอ้โห
โอ้โห
นี่เข้าหัวกูเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห จอดเมื่อกี้ยัง
หวยเป็นสัตว์
เออ
ดู
รอยยิง
ดู
นี่อุ้ย
เหลี่ยมมัน ดูเหลี่ยม
นี่เข้าหัว
เหลี่ยมคือมันเห็นอยู่แล้วอะว่าใครอยู่ไหนอะ
ทำ
ไอ้เป็นสูตร
ดูดิ
เฮ้ย
ดูดิ
นี่ไงสูตร
เดี๋ยวโอ้กูขอโทษกดผิด
เออ
<chuckles>
มันเห็นตัวหลังหมดเลยอะอย่างเกรียนอะ มันยิงแต่ตัวหลังอะมันไม่เอาตัวหน้า
นี่ไม่โดนนี่โดน
มันโดนได้ไง
เออมันโดนได้ไง
แต่มันเล็งคนอื่นอะ
เออ เข้าใจวิจัย
คน ถ้ามันไม่โปรมันทำไม่ได้อะนะเพ่
นี่นะ ดูด้านซ้ายดีๆนะขอบขอบเลยนะ นี่ยิงขึ้นไปก่อน
โอ้โห
แจ๊ะดังแจ๊ะ
เรียบร้อยเมื่อกี้เห็นปะสแนปอะเป้าแม่งแบบ
เนี่ย
โอ้โหยิงทะลุหุ่น
อุ้ย
ยิงทะลุเพื่อนตัวเอง
ยิงหลัง
ก็เอาก็คิดเอาแล้วกัน
เฮ้ยแต่ช็อตยิงตัวแรกอะยิงโคตรน่าเกลียดอะ
ยังไงวิจัยอะ <chuckles>
แบบลากออกไปเลยอ่ะ
คือแม่งแบบเออ
อะไรกัน
โอ้
ดูดิ ขนาดยิงไรฮาร์ดยังล็อกอะ
มันเล่นแบบบอลมากอ่ะ
คือมันล็อกแบบโอ้โห ชัดชัด
ยังมีชีวิตรอดอีกแพทได้ไงวะ
เล่น แล้วมันเดินบอลไม่พอเดินอย่าง
โอ้
บอท
No one can hide
เนี่ยมึงดู
จริง
from my sight.
กูอยู่ข้างบนมันไม่สนใจเว้ย ถ้าเป็นคนปกติมันอาจจะ
มันไปเอารหัสใครมาเล่นเปล่าวะกูว่าน่าจะไม่ใช่รหัสมันด้วยซ้ำ
ก็ แฮกสวมชื่อมีเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย ตะกี้อะไร
เหี้ยมันไม่มีใครเอาทำได้อะ
ไม่มึงดูดิ
โอ้นี่นี่นี่
เดินเข้าไปตรงๆอ่ะ
โอ้
ช็อตนี้มันตายนี่
แอคแค่ทำไมมันอะเออตายนะ ชี่นี่
<chuckles>
ไม่เลยคือถ้าเป็นคนเล่นดีๆมันก็ต้องมาสู้บ้างไหมมันไม่ทำด้วยเลย
ไม่
ก็คือ
เขาไม่
คือ
มันจะเอาแบบคนมันจะล็อก
ทำกันอย่าง
คนปกติเขาไม่มาอย่างนี้
คนที่ยิงง่ายๆอะ
เออ
กันหรอก
Ne vais plus cacher.
มันไม่มีใคร
มันไม่สู้อะไรเลย
เออ รหัสแพงด้วยเนี่ยรหัสเนี้ยถ้ามันซื้อมา
ว่าน่าจะ
จริงแหละ
ยืมเพื่อนมาเปล่า
รหัสนี้ skin ไงรหัสอะ โอ้ยเกจิกับหัวแตกอะพูดทัน
เฮ้ย
เกือบนะเกือบนะเกือบนะนี่ reflex โดน reflex นะ
ดูดิ เป้ามันแบบแน่นๆอะตอนมันกดล็อกอะเป้ามันจะแข็ง
นี่โหจะยิงตายอย่างเดียว นี่
ใช่ใช่
เขา500อะ
ของจริงเกิน
เขา 500ได้เรา500
เออ
ควายเหี้ยงูไอ้สัส
<chuckles>
ต้องลุมไม่ลุมคือเอาไม่ลง
Now you have my attention. Get the payload moving.
มันทำอะไรอ๋อยืนเปลี่ยนตัวเนี่ย
ปรับแฮกปรับแฮก
เป็นตัว
setting อยู่ setting
มีเทสมีเทส
skin ทองด้วย
เออ ว่ารหัสคนอื่นชัวร์ใช่ไม่ใช่รหัสมันหรอก
ใช่น่าจะหัดเพื่อนแหละ
เรียกแอด เรียกแอดคนน่าเกลียดอะมันยืนอยู่ตรงเนี้ยยืนอยู่แบบจนกบจนแบบจบเกมอะมันก็ไม่เดินเข้าไปด้วย
มันทำเป็นลากยิงอ่ะ
เนี่ย เนี่ยที่กูบอกว่าโดนทุกนัดอ่ะ
ดูดิทุกนัด ไอ้แม็กเดินจู๊ก็ยิงเดินทุกนัดเลย ดูดิมันยิงเนี่ยมองอะไรไม่เห็นไอ้ซ้ำไม่ยิงอะไรถามจริง
นี่ตายซะก่อน
ต้องลุมอ่ะดีว่าเป็นตัวที่แบบฆ่าง่ายสุดแล้วสำหรับคนที่ใช้แฮกอะ
นี่เลย
ตัวมันใหญ่มันมี skill E มันจะบัง vision หมดเลย
แต่แล้วพอมันโดนเงี้ยมันก็จะไม่มันก็จะอยู่แต่ด้านหลังแทน
เหมือนมันยืน setting ไงไม่รู้เลย
เทแท็บเทแท็บ <chuckles> นี่สั่
ดูแฮกแล้วง่วง อุ้ยไม่ช่วยใจเย็นใจเย็น
งให้เพื่อนมาไอ้นี่ละ ตามติดตามติด
พี่น้องค่อยๆใช้แฮก
จริงดูดิ boost damage อ่ะโอ้โหเลี้ยงดูอย่างดี
โอ้แล้วคือโดนหัวนัดเดียวตายคิดเอาแล้วกันนะ
อันนี้เขาแบบปิดเขาปิดอยู่เขาปิดอยู่
เปลี่ยนไปล็อกตัวหรืออะไร
น่าใช่นะ
ช็อตแม่งบอลจัด ควายตายไม่
ไม่ตาย
ไม่ตายด้วย
ตายเฉย
เกือบ
เมอร์ซี่ตายแทนสมเพช
แล้ว damage มันน้อยไปตรงระยะตะเกียบมัน
เหตุตายแม่งให้หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ไปดูดิ
เนี่ยเห็นปะ
ดูดิ มันล็อกไอ้แม็กอะ โคตรน่าเกลียด
แล้วตายืนแบบ reflect ข้างๆแต่แบบมันไม่สนใจ
ถ้ามันยิงมันก็ตายแค่นั้นแหละ
ไม่ยิง
แล้วมันยิงแบบว่ายิงลงรอดตอนตำแหงปั่นได้ทุกนัดอะ มันเอาอย่างวะ
เหมือนเราดูมุมกล้องบอดเลยเฮียการเดินแม่งแบบ
อื้อหือ
เน้นเน้น แล้วมีแต่ตัวแบบตัวบัฟมันอะ
ทำรออะไรก็คนมันเก่งอะนะ
โอ้โห
ดูดิ ยิงกูเข้าหัว
รออะไรก็ไม่กดหกอ่ะเออ
มันบอดจัดแบบไม่ไหว
แล้วคือช็อตนี้จะมี ulti แล้ว
นี่ยิงทะลุเพื่อนเข้าหัว
โอ้โห เข้าหัวเบบี้ดีว่ามันไม่ธรรมดาจริง
เฮ้ยมันโดนตัวตาตรงนั้นเลยอะ
มันก็หัวกูเหี้ยกูว่า
ตัวตายแล้วไม่กล้ายิงไม่กล้ายิงเฮ้
อะไร
โอ้โ
ย
นี่
ห
โนสโคปเข้าหัวว่าแต่
หมด vision หมด vision hack เลยเมื่อกี้เลยต้องเอา scope ออก
จริง
โอ้โหดูดิ
มันน่าเกลียดเกิน
ยิ่งดูมันยิ่งน่าเกลียดขึ้นทุก
บอกมาล็อกหัวเว้ย
คือแบบมันถอยไปไกลมากเลยอะคือแบบ
ช็อตทุกช็อตวะ
มันใช้ล็อกหัวตลอดกูว่าแต่ว่าเวลาเรา
มันพุ่งไปไม่ถึง
movement มันไม่โดนหัว
เนี่ย
เราขยับโอ้โห
เฮ้ย
เมื่อกี้ระดับโลกอะ
ไอ้สัตว์
ลงมาก็โดนหัวขึ้นก็โดน
ระดับโลกอะแม็กตอนนั้นที่กูแบบเฮ้ยกูแบบกูช็อกเลย
เนี่ยมึงดูดีๆนะ เนี่ย
ไอตอนบินไปเท่าไหร่แต่ลงมาโดนหัว
มองไม่เห็นเลยเลย
เนี่ย เนี่ยมุตอนที่มันโยกอ่ะ เนี่ยมันเล็งลายแต่กูอยู่ตรงนี้
ช้าปรับช้า
ว่าเลยยิงหัวเบบี้
สัก
แล้วก็
ดีว่าได้
0.25 ไป
เออ 0.25 ไปดู อืดๆเลย
เฮ้ยโอ้แม็ก ตึง
ดู
ดูมันยิงอ่ะโคตรน่าเกลียด
โอ้ดีนี่
แจ๊ะ
โป้
โอ้โห ซูมยังไม่เสร็จเลย
ลงมาก็โดนหวยคน
ดูดิดูดิ
ดูเลือดดิดูเลือด เลือดแม็กอะ
ไอเฮียหัวนี่แบบเป็นรู
ไหนขอดูใหม่หน่อยสรุป
โอ้หัวโดนหัวอีกแล้ว
อย่า ให้ไม่ใจดูหัวขาดอ่ะช็อตเมื่อกี้
ได้ได้ได้
จริง
หัวอีกแล้ว
ได้
อันนี้หัววิจัยขาดก่อน
เออหัวใจใครเลยช็อตเนี้ยกูช็อกอ่ะเออโอ้ยยิงได้โคตรสุดอ่ะ จุดที่25ให้ใจดู
แทงโง่ๆ
จังหวะนี้ครับผม
เดี๋ยวมึงดู
ยิงไปสองที
โด
โอ้ยติดท
เย้
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงีดูตอนยิงหวยแม็กอะ
อุ้ยอุ้ยโดนยิงนี่
ดู โอ้เดี๋ยว
What the fuck auto trigger ไอ้เหี้ย
ไม่มีการหุบเป้านะอยู่กลางอากาศอะ
นี่
มันต้องปรับเร็วเว้ยมันถึงจะดูซัสถ้าปรับช้ามันจะไม่ซัส
โพ
ดูดิ
โพ
เห็นปะมันไม่มีใครทำได้อย่างเงี้ย
คนบ้าเลยมันจะแบบ
อันนี้ ยิงหวยนาต่อไปไง
ยิงกับหัวกูอี
กดค้างกดสะกดค้างตลอดเวลาวะ
ไม่แล้วคือเมื่อกี้ไอ้คีย์โผล่มาแค่พิกเซลนะเว้ยแค่พิกเซลเลย
ใช่โผล่มาแค่นิดเดียวจริงๆอะ ระดับโลกมองไม่ทันด้วยจริง
มันเห็นเป็นกล่องเว้ยมันเห็นเป็นกล่อง
เออลึกทอง แล้วก็มีเส้นๆอะแบบจากตรงกลางจอลากตามตัว
แต่เป้า
ไม่รู้มันว่า มันบอดจัดแต่ดูดิมันแล้วมันเดินอะไม่ไหวอะ
แฮกโอเวอร์แต่มันทำดีนะ เออ
โอ้โหเนี่ยเราเกือบได้พอยต์เห็นเมื่อกี้
แฮก แฮกโอเวอร์มันทำดีนะไม่กูว่าแบบ
อัน
ดูแฮกมันดีแม่งแบบว่า smooth มากเลยอะการเล่น
โอ้วัดแม่ง ในฝั่งในค่ายเขามีประท้วงอะไรกันอยู่ว่า Activision
ไอ้นี่เรื่องไอ้
อ๋อนี่ล่วงละเมิดทางเพศ
เออ
ใช่มีคนฆ่ามีผู้หญิงฆ่าตัวตายด้วย
แล้วเขาไม่หมด What the fuck เรื่องใหญ่เลย
มัน แฮกมันมีนั่นแบบว่า option ที่แบบว่ากด reflex แล้วไม่ยิง
ก็ คนที่ถูกลวนลาม
ดูฝ่ายกันดิ
เออฝ่ายกันนี่แบบของจริงอะ
ไอ้หรือมันแบบรับบูแรงบอกแล้วมันนั่นน่ะเอารหัสเขามาใช้โปรอะไรเงี้ย
เออน่าจะใช่เนาะ
มีโอกาส เพราะรับบูนแรงมันก็ไม่ได้มีแต่แบบพวกที่แบบอยู่ระดับ 3K 4K อะไรอย่างนี้อย่างเดียวมีพวกแฮกด้วย
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ว่าไงลิง
เอาไฟเร็วเหลือเกิน
ไอ้แม่งโดนหัวด้วยเมนแอดงงว่ะเมนแอดงง
อะไรนี่
คือมันแบบคนเยอะเลือกยิงไม่ถูกโอ้ยิงเลยดีโอ้ นี่เข้าขาไปช็อตนี้เข้าหัวนะต่อไป โอ้ โอ้โอ้นี
ยิงอะไรดี
่
แต่กันนี่
คือเล็งได้แบบ
อย่างเมาอ่ะ
สู้กับชีวิตอะ เล็ง
เหลือเชื่อ
อุ้ยอือหือ
อุ้ยเมื่อกี้ถ้าไม่มีกำแพงนี่โดนหัวนะ
เสียงกันจีร้อง
ก็คือช็อตนี้คือต้องถอยไม่ถอยก็คือกลับไปเกิดใหม่
โอ้โห เบิ้ลหัววิจัยอ่ะ
คุณดูมันขึ้นตะโขบเลย อ๋อ
ติดเพโลดติดเพโลดยิงตะไผ่
ยิงอะไรยิงทีละอย่างเฮ้ยไม่ยังบอดเลยดูดิ
เอ้า หาย
คือแบบ
เอา
ฮิวสองตัวลุมฮิวมันคนเดียวคิดเอาละ
มึงดูดิช็อตมันบอดจัดอะดูไม่ไหววะ เป็นบอทที่เซตมาแบบให้ยิงแม่นอะ
จริง
บอทกูว่าจริงก็บอทในโอเวอร์ระดับ hard ไม่ยังเล่นโหดกับมันเลย
เออ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ขนาด top 500ยังไม่ยิงแม่นเท่าไอ้เหี้ยนี่เลย
เฮ้ยตะกี้
เขาพยายามแบบไม่ให้ซัดด้วยการที่แบบเดินแบบไม่มองกำแพงอ่ะเดินมองท้องฟ้า
แต่มันเดินบอทจัดแต่มันไม่มีแรงแพทเดินไงอ่ะ
ใช่ ใช่ไหมเมื่อกี้มันจะ
เซตเอา setting
ลากมา
เออตั้งค่าอยู่ดูไอเวนนี่บู
รอ
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วโอเค
เลยโคตรน่าเกลียด
อ๋อเซตต่อนะ
เอาเซตอยู่ยังเซตค้างอยู่ให้มาแล้วมาแล้ว
เออ
ไปช็อตนี้บอกว่าแน่เลย
นี่โดนเฮ้ยโดนทุกนัด
โอ้ชัด
เกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่โดดแล้ว
ยิงอะไรให้ทีละอย่างอุ้ยดูตอนนี้แม่งแบบไม่มีใครทำได้อะ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยมันเซตแบบเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ
อุ้ยโดนหัว
ดูแม่ง ดูแม่งล็อกจองแรดอะไอ้เหี้ยมึงเห็นปะ
เดี๋ยวมันเปิด เดี๋ยวมันก็เปิดติแล้วนี่ อ๋อ
เป้าแม่ง
มันกะมันกดค้างเลยลิงอะ
โอ้โหเมื่อกี้เป้าแม่งลากตามหัวโรนฮอกเลยเมื่อกี้ โอ้โหกระโดดยิงอะ
นี่กระโดดยิงไปหนึ่งที ด้วยความเก่งกาจของเขาเข้าหัวอีกแล้วเข้าตัว
น่าเกลียดจัดไอ้ชื่อเมอร์ซี่นี่บ้านมึงอยู่ไหนวะ
<laughs> บูทหน้าที่กูคือบูท
ตะคู่เลยจริง
ไอแอนนี่เอาไว้ที่หลังเอาเมอร์ซี่ก่อน
อืม
ต้องโดนอะไรอย่าง
ต้องจับมันแบบขึงซ้ายขวาเอาหนังยางติดรัว
เออ เออเฮ้ย
คือตอนที่มันสะบัดคือโปรมันสะบัดเองใช่ปะ
ไม่ได้เอาหนังยางดีดมันธรรมดาเราต้องปล่อยมดไป
อุ้ย คอย
เอาไม่เอามดยัดเข้า
มึงดู
ให้มดตะนอยเดินเข้าไปเอง
ในอันนี้ปกติ
โอ้มาโกนหมอ กลัวกลัว
โอ้แต่โลกกับโลก
เออทำอะไรดีทำอะไรดี
มันวางเป้าอย่างกาวอะไม่ไหวอะ
ไม่ใช่ช็อตนี้ช็อตไหนวะ เนี่ยนี่ไง ใช่ปะวะ เนี่ยตอนยิงกับเพชรอะ
เออถ้าไม่ทันนะแตกอะ
เนี่ยตอนเนี่ยดู
เอ้ยเอาตรงๆมีคนน่าจะเล่นซอมบ้า
ไม่ได้เล่นยังไงก็ตายเชื่อ
มึงดู
ไม่
ดูดิมันลากตามหัวเลย
แต่มันแค่ไม่ยิงเฉยๆอะ มันลากตามแบบเห็นแล้วเฮีย
ซอมบ้าไม่ไหวไม่ใช่จังหวะเนี้ยพูดเลย
ยังไงไม่ไหวกูรู้ว่ามันไม่ไหวเว้ย
ถ้าเล่นเทเซอร์อะโดนวีโดล็อกหัวตั้งแต่ต้นเกมนะเชื่อ
กูเลยเอาจังแรดมาเพราะจังแรดมันสแปมได้
ไม่กูอยากไม่ตอนสุดท้ายอ่ะกูอยากเห็นแบบ มันล็อกแบบล็อกเป้าตอนนี้
แบบไหนๆก็จะแพ้ละอ่ะเอาเลย
ทีมันก็
My ultimate is
นี่จะปล่อยพอยนี้ไปแล้ว
ไม่แต่ทำไมไม่มีใครสนใจกูเลยวะ เออยิง
เออเลยตอนไฟเนี่ยโคตรมั่วคือแบบงงไปหมดอะ
ตาผมไล่ทุบมันอยู่ข้างหลังนะดูผมทุบมันอยู่ แม่งแบบ
หลังจากนี้คือมั่วเลย
แบบชนะไปเนี่ย
ใช่
จริงเกือบแล้วเดียว
ชูปิด
ชุบขึ้นมาใหม่
หรือว่าเราได้พอยนี้วะ
ไม่ได้
ไม่ได้เราแพ้
ดูดิ
ไอเพชรสปาวคิว
เป็นกูเกิดกู
รอทุบมันอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่แบบมันตายระเบิดยังทำพิษอีกนะ
ไอเพชรสปาวคิว
แขนไม่แขนก็เดือดเลยครับ ไม่
ไม่ไหวอะ
เครียดวะ
ก่อนนอนเจออย่างนี้
เหมือนรัดเลยโอ้ตาย
น่าเกลียดไม่ไหวไม่ไหว
ได้เวลานอน
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยสดตีนไอ้สัตว์